วันนี้ผมจะมาแจกตัวของ n eight n Template นะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาไปใช้งานได้ฟรีมากกว่า พัน Template นะครับ มีซอสไหนบ้าง มีแหล่งที่มาตรงไหนบ้างนะครับ ที่เราจะสามารถไปหา template แล้วก็เอามาใช้งานกับสิ่งที่เราต้องการได้แบบฟรีๆนะ มีทั้งแหล่งที่มาแบบ Official นะครับ แล้วก็ Non Official เดี๋ยวไปดูกันว่าเราสามารถหาได้จากแหล่งไหนบ้าง เริ่มจากตัวของ Official ก่อนนะครับ ตัวของ Official เนี่ยก็จะเป็นตัวของ n eight n dot io นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ของเขาเลยเนาะ ก็ให้เรามาที่ในส่วนของตัว Product นะครับ แล้วก็มาที่ Template นะครับตรงนี้ ตัวของ Template เนี่ยเขาบอกว่ามีมากกว่า สามพันสองร้อยสี่สิบสาม Template เลยนะครับ ผมอยากได้ตัวของ Chatbot นะครับ ผมก็จะ search ในช่องนี้เนาะว่าตัว Chatbot นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ เจ็ดสิบเก้า item นะครับ เราก็ไปเลือกเลยว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเอาเป็นตัวนี้กดเข้าไปข้างในนะครับ ก็มีในส่วนของตัว workflow ให้นะครับเนี่ยคร่าวๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือฟรีครับ use for free เห็นไหมตรงนี้ สามารถใช้งานได้เลยแบบฟรีๆนะครับ คนที่สร้างเนี่ยคือใครนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ creator เห็นไหม ชื่อคนสร้างนะครับ แล้วก็ทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบอก instruction เนาะว่าใช้งานยังไง แล้วก็มีการติดตั้งยังไงนะครับ ลองดูตัวอื่นบ้างดีกว่า เช่นผมอยากได้เป็นตัวของ Social Media Post แล้วกัน Social Post ตัวของ Social Post ก็มีทั้งหมด สิบ item นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูได้แบบนี้นะครับ บางอันเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นเวอร์ชันฟรีเนาะที่เราสามารถใช้ได้นะครับผมขอลองเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับ อันที่สองอ่านี่นะครับก็คือ use for free เห็นไหม คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวของ template เนี้ยไปใช้งานได้เลยนะครับ แบบฟรีๆ นี่ก็มีตัวของ workflow ให้เนาะก็ซูมเข้าไปดูได้ครับว่า node ไหนคืออะไรแบบนี้เห็นไหม workflow นี้ทำงานยังไงนะครับทำอะไรนี่ก็มีอธิบายชัดเจนครับ key feature มีอะไรบ้างนะครับ คุณก็สามารถเข้าไป search ดูได้เนาะว่าตัวของ n eight n เนี่ย template เนี่ยของ Official เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งแบบฟรีและแบบที่มันต้องจ่ายเงินในการซื้อนะครับ ก็จ่ายเงินประมาณ แปด เหรียญ เก้า เหรียญอยู่ประมาณนี้ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่เกินสามร้อย สี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ แล้วก็อีกแหล่งที่มาหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะให้ดูก็คือเป็นตัวของ GitHub นะครับ ตัว GitHub เนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวของ Official เนาะ เป็นตัวของ Creator ที่ทำขึ้นมา แล้วก็เอามาโพสต์ลงแจกฟรีในตัวของ GitHub คร่าวๆ สาม ตัวนะครับ เป็น สาม ไซต์นี้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตรงนี้ไว้ตรง description ข้างล่างให้นะครับ ใครสนใจก็ลงไปข้างล่างแล้วก็จิ้มไปได้เลยนะครับ ตัวของ GitHub เนี่ยอันแรกนะครับ ก็เขาบอกเลยว่า there is nothing you cannot automate with n eight n ก็คือไม่มีอะไรที่คุณสามารถทำ automate ได้นะครับ คุณสามารถทำ automate ได้ทุกอย่างนะประมาณนี้ เลื่อนลงมาครับ นี่เห็นไหม ก็มีตัวของ title นะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับคำอธิบายนะครับ แล้วก็ตัวของ department เนาะ คุณทำหัวข้ออะไรนะครับ เป็น DevOps หรือจะเป็นตัวของ Executive นะครับ ในเรื่องของ Security นะครับ เนี่ยก็ก็มีให้ค่อนข้างเยอะนะ มีในส่วนของตัว Support ด้วยนะครับ นี่ Support เห็นไหม มีตัวของ Marketing ด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ คือมันมันฟรีนะ แล้วก็มีแบบเยอะมากๆ คุณอยากได้หัวข้ออะไรก็ search ได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวของ GitHub อันแรกเนี่ย ผมเลื่อนตั้งนานนะ ยังไม่หมดเลยเห็นปะปึ๊บปึ๊บเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกซอสหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือ n eight n Free Template นะครับ เนี่ยคุณอยากได้ของอะไร เช่น Creative Content นะครับ Data Analytics อ่าหรือว่า DevOps อ่า E-commerce นะครับ Education นี่นะครับ Email Automation นะครับ มีหมด คุณอยากได้ template ไหน คุณอยากได้ Workflow อะไรนะครับ คุณสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ยกตัวอย่างนะ ผมจะกดเข้าไปดูในส่วนของตัว เอ่อเอาเป็นเอาเป็น Creative แล้วกัน Creative Content นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ มาแล้วนี่เห็นไหม ก็คือเป็นเนี่ยไฟล์ JSON เนี่ยคุณสามารถกด Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใช้งานได้เลยเนี่ย กดเข้าไปข้างในเนี่ย อันนี้นะครับ แล้วก็กดทำการ Copy ไปครับ แล้วก็มาที่ตัวของ n8n ของเรา อ่ะ ผมจะลองสร้างเป็น workflow ใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็กด paste ได้เลยแบบนี้ อ่ะ มาแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็อีกซอสหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็คือตัวของ n eight n template ตรงนี้นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างเป็นตัวของ mailing list นะครับ analytics ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปข้างใน อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มาแบบนี้เนาะ ผมก็จะกดเข้าไปที่ตัวของ analytics JSON ตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy code ออกมา แล้วก็มาวางที่ตัวของ n eight n ของเรานะครับ ขอวางตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ แบบนี้นะครับ มาแล้วเห็นไหม เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ setup เพิ่มเติมนิดหน่อย ก็สามารถ run ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกซอสหนึ่งนะครับที่ผมไปเจอมาก็คือของคนนี้ครับ ชื่อช่องว่า Oleg Melikov นะครับ ก็เป็นตัวของ Google Sheet อันนี้นะครับ คือเขาทำเป็นตัวของ Database เนาะ ก็จะเป็นตัวของ Google Sheet มีในส่วนของตัว name นะครับ title นะครับ รายละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวของ Creator ว่าใครเป็นคนสร้างนะครับ แล้วก็มีตัวของวิดีโอให้ด้วยว่าเอ่ออันนี้มันมาจากวิดีโอไหน แล้วก็ source code template อยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้แบบนี้เห็นไหม ก็มีค่อนข้างเยอะเลย อันนี้มีประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแหล่งที่มาที่คุณสามารถเอาตัวของ Template Workflow เนี่ยไปใช้งานได้แบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ เอาไปใช้เป็นแบบ personal use ได้เลยสำหรับใครที่อยากใช้ตัวของ n eight n แต่ว่าขี้เกียจมานั่งสร้าง Workflow เองนะครับ อันนี้ก็เป็น template ที่มากกว่า หนึ่งพัน template นะครับที่คุณสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยแบบฟรีๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ